สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆราคาหลักหมื่นหนึ่งคันนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับนี่เลยครับกับ Nissan Sunny Neo นะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี 2004 นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำนี่ครับจัดไปครับราคาสภาพ 79,000 บาทนะครับราคานี้นะครับพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนขับใกล้ขับไกลขับได้เลยครับรถอยู่แถวมีนบุรีนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับ Sunny Neo ทนทานแล้วก็ใช้ง่ายกว้างนั่งสบายสวยหรูภายในตกแต่งลายไม้เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กครับตัวนี้ปี 2004 นะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับรถโดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆนะครับราคา 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทราคาหลักหมื่นเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้เครื่อง 1,600 น้ำมันล้วนไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถสวยสภาพงามๆนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำขัดเคลือบเรียบร้อยมาดูได้มาลองขับได้เลยครับแถวโรงพยาบาลคลองสามวานะครับนี่เลยครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับไมล์แท้โดยประมาณ 220,000 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี 2004 นะครับรถดูแลมาดีมากๆเจ้าของเดิมดูแลดีสภาพดีราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับถ้าเน้นหารถใช้งานราคาหลักหมื่นสีสวยเต็มสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายเอกสารครบถูกต้องนะครับรับประกันการโอนนะครับเอกสารมีพร้อมนะครับมาชมได้มาเช็คดูก่อนนะครับกับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ Neo กว้างนั่งสบายนะครับอะไรก็หาได้ทั่วไปนะครับคันนี้ปี 2004 นะครับมาชมได้มาเช็คดูก่อนนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับราคาหลักหมื่นสภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ลองพิจารณานะครับเน้นใช้งานนะครับสำหรับรถราคาหลักหมื่นก็จะอยู่สภาพนี้ได้สภาพสวยๆราคาดีๆภายในก็งามนะครับเบาะหนังสภาพสวยระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกว้างนั่งสบายสวยหรูดูดีในราคาหลักหมื่นได้สภาพงามๆเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับรถครบจบแน่นอนนะครับคัดและเช็คเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจอยู่ใกล้มีนบุรีไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับโทรเจรจาสอบถามขอรูปเพิ่มได้ครับขอไลน์ได้นะครับติดต่อได้ตลอดนะครับนี่ครับเบอร์โทรกับไลน์เขาอยู่ตรงนี้นะครับขอคลิปได้นะครับนี่เลยครับ สนใจโทรไปก่อนเลยนะครับสภาพราคาแบบนี้นะครับใครเข้าใจก็จะได้รถสภาพดีๆเอาไปใช้งานนะครับถึงปีจะลึกนะครับปี 2004 แต่สภาพเรียกว่าแจ่มเลยครับดูห้องเครื่องนะครับเนียนมากนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับรถสวยๆทำความสะอาดสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับมาชมได้มาเช็คเลยนะครับรถดีรถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องรับประกันว่าขับได้ทั่วไทยนะครับ เอกสารก็พร้อมนะครับ นี่ครับจัดไปครับ